สวัสดีครับพ่อโปรไอซ์นะครับโปรไอซ์สลันพร Langkul เกษตรตรินวันนี้มาต่อเรื่องเตรียมลูกจะเป็นโปรปีหน้ามีเวลาอีกปีหนึ่ง ผมได้จากคำว่าซีรีส์โปรมาแล้วทีนี้ก็มาเตรียมเรื่องอื่นๆอีก เรื่องนี้ผมเตรียมเรื่องของสภาพจิตใจทำยังไงให้ลูกเป็นนักกีฬาที่แกร่ง สู้ ไม่ยอมแพ้ทำยังไงสร้างนักกีฬายังไงให้แกร่งขึ้น บทเรียนของผมบทนี้ผมใช้วิธีการไปลงแข่งในรายการ One Day Tour ทั้งหลายที่เขาจัดตามสนามต่างๆแหละครับลงทุน1,000 กว่าบาท บางสนามก็ได้ทานอาหารเย็นทั้งสองคนทั้งพ่อลูก ให้ลูกลงไปเล่น กับผู้ใหญ่นี่แหละครับ แล้ววิธีของผมเนี่ยผมใช้อยู่สองอย่างในการลงสนามเล่น One Day Tour ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผมใช้วิธีแรกคือผมใช้แฮนดิแคปที่ต่ำที่สุดที่ผมจะขอได้ จากการแข่งขันคือขอน้อยที่สุดอะครับ1 2 3 4อะไรก็ได้คุณให้ผมได้น้อยที่สุดสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ14ปี ผมขอแค่เนี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่าผมจะได้ถ้วยก็ต่อเมื่อผมตีสกอร์ต่ำที่สุดเท่านั้นที่จะได้เพราะตัวนี้มันจะถูกบังคับใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าคุณมีแฮนดิแคปน้อยเนี่ย คุณไม่มีทางจะได้ถ้วยของ overall net เพราะว่าแฮนดิแคปของ Flight A เนี่ยมันมีถึง12สมมุตินะครับมันมีถึง12ใช่ไหมครับแล้วลูกคุณวันนี้ลงแฮนดิแคป3คุณตีวันนี้75แฮนดิแคป3คุณก็ได้72พอดี แต่ในขณะที่ Flight A มันมีแฮนดิแคป12บางคนเขาลง9ลง10แล้วเขาตี80เนี่ยครับ เขาตี80แฮนดิแคป10หมายความว่าเขาตีวันนี้แค่70ยังไงคุณก็จะไม่ได้เน็ตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ถ้วยคุณต้องตีต่ำที่สุดในการแข่งขัน ผมเลือกจะเอาถ้วย overall low gross อย่างเดียว แรกๆลูกสาวบอกจะได้ยังไงสู้ยังไงเอ้าพ่อไม่ได้สนใจนะผมไม่ได้สนใจว่าจะเอาถ้วยแต่ผมสนใจให้เขาทำสกอร์ให้ต่ำที่สุดในวันนั้น อันที่สองเนี่ยผมจะขอเล่นที่หมุดขาวเป็นหลัก ผมมักจะไม่ให้ลูกเล่นหมุดแดงมันใกล้ไปมันใกล้ถ้าคุณจะเล่น กอล์ฟอาชีพคุณต้องรู้ว่าอย่างน้อยๆผู้หญิงจะต้องตีสตาร์ทที่หมุดขาวนู่นแหละของผู้ชายนู่นแหละ บางสนามเขาไม่ให้ถ้วยนะครับ เขาบอกถ้าตีหมุดขาวเขาไม่ให้ถ้วย นี่ขนาดผมต่อนะผมต่อให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปตีหมุดขาวกับผู้ชายตัวใหญ่ๆทั้งหลาย เขาก็ยังบอกผู้หญิงต้องได้ถ้วยที่หมุดแดงอย่างเดียวงั้นผมบอกผมไม่เอาถ้วยแล้วกันแต่ขอตีหมุดขาว ผมก็ใช้วิธีนี้ครับให้น้องไปเล่นหมุดขาว มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมถึงบอกไงครับว่าบางครั้ง สิ่งพวกนี้ครับเราต้องหัดเรียนรู้ครับ ผมได้สกอร์ผมได้ สกอร์ที่ดีผมได้ผลงานที่ดีจากการฝึกเล่น one day tour one day ไอเนี้ยกอล์ฟวันเดียวของผู้ใหญ่เนี่ยครับ น้องตี ลูกสาวผมลงซ้อมรายการแบบเนี้ยทุกเสาร์อาทิตย์บ่อยมากบ่อยบ่อยเท่าที่ผมอยากจะให้ลงนะครับบ่อยบ่อยมากเลย ลูกสาวได้ถ้วย overall โลกอสก่อนเป็นโปรเนี่ยร่วม 20 ใบนะครับ หลายๆสนามเนี่ยจนน้อง พวกพริตตี้ที่ประจำรายการเนี่ย จะแซวประจำแหละมาอีกแล้วไอ้น้องคนนี้มาอีกแล้วเอาถ้วยเขาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นแบบฝึกหัดนะครับมันเป็นแบบฝึกหัดที่คุณสามารถจะสร้างได้ด้วยการลงทุนไม่เยอะ แล้วคุณได้คล้ายๆเกมการแข่งขันสำหรับเด็กอายุขนาด 14-15 ครับลงไปแข่งไม่ว่ารายการแบบไหนครับ เขาจะต้องมุ่งมั่นแน่นอน เขาจะต้องอยากเอาชนะ เพราะงั้นนี่เป็นวิธีหนึ่งเป็นดิวหนึ่งที่ผมฝึกลูกผมในตอนนั้น ผมเชื่อนะครับว่า บ้านเราเนี่ยยังมีรายการแบบนี้ให้เล่นอีกเยอะผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญคิดว่า ไม่มีประโยชน์เล่นกับคนที่ไม่เป็นเล่นกับคนที่คุณไม่เข้าใจครับเกมการแข่งขันนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าเกมการแข่งขันสำหรับเด็กเนี่ยมันสำคัญหมดแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นรายการเล็กรายการใหญ่รายการไหนถ้าลงไปเล่นแล้วถ้ามีการแข่งขันเนี่ยมันฝึกได้มันฝึกได้ ผมฝึกด้วยวิธีนี้ จนมีความรู้สึกว่า เกือบจะ turn pro แล้วผมถึงซาซาเรื่องนี้ไปเพราะว่าสงสารผู้ใหญ่สงสารคนที่เข้ามาเล่นเขามักจะบอกน้องพอแล้วแหละถ้วยให้พี่มั่งอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่ได้ลบหลู่ใครนะครับแต่ผมฝึกลูกผมเท่านั้นเอง มีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อสวัสดีครับ